สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอรุณสวัสดิ์ครับเช้านี้พามาชมมารูยาม่า บิ๊กเอ็มนะฮะรุ่นใหม่ละเห็นไหมฮะลานสตาร์ทฝาสติกเกอร์สีดำแล้วนะฮะคุณผู้ชม เลือกสีใหม่รุ่น ดูก่อน BC 234โอ้โหตัวนี้คือใหม่เลยพี่น้องเครื่องแน่นปึ๊กนะฮะมือเร่ง นะครับ สติกเกอร์หางนะครับหัวเกียร์ ราคา 3,800 รวมส่งนะฮะนี่ BC 234หาสนิมแทบไม่เจอเลย นะครับสีเหลืองสีเหลือง น้ำหนักประมาณ4กิโล4ขีดนะฮะประมาณนี้นะ โอ้โหใครต้องการเครื่องตัดหญ้าใหม่ๆมารู อะไรเยอะนะฮะซ่อมง่าย ตัดได้ทั้งวัน เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับเป็นลานดึงสตาร์ทหนักนะครับแต่ 23 cc ไม่หนักขนาดนั้นอ่ะ
ขอแนะนำนิดนึงครับ ปกติคนที่ใช้เครื่องมารูตัวนี้นะครับสิ่งสำคัญเลยก็คือ เวลาที่เราเติมน้ำมันเสร็จปุ๊บให้พี่แยกน้ำมันนี่นะฮะตุ่มใสๆนี่นะครับ พอแยกน้ำมันเสร็จปุ๊บ โช้คปิดจะอยู่ด้านนี้นะครับนี่นะฮะนี่คือโช้คปิดนะครับ ทุกครั้งพี่เอาโช้คลงก่อนพอเครื่องติดปุ๊บพี่ดันโช้คขึ้น นะครับนะครับพี่ฟังเสียงนะครับ
นักรีวิว เห็นไหมอ้าวเร่งดู
เสียงเพราะครับพี่สตาร์ทง่ายดับเครื่องพี่ดูอีกรอบนึงครับผมเกาะแล้วดึง เชือกสายเสาเลยนะฮะดับเครื่อง
อือหือ
แค่นี้ครับพอเวลาที่พี่ใช้งานเสร็จปุ๊บสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเทน้ำมันออกให้หมดครับพี่ และตุ่มแยกยิ้มน้ำมันค้างอยู่ครับพี่ แยกน้ำมันออกให้หมดนะครับแล้วก็สตาร์ทจนกว่าเครื่องดับเราไปเก็บนะครับ
แล้วของแถมได้เลยครับ
ใบมีดสายสะพายบางย่าครับพี่บริการหลังงานขาย4 เดือนหลังจากนั้นดูแลจนกว่าจะหมดอายุการใช้งานของเครื่องครับ
มีบริการหลังการขายให้4 เดือน
ใช่ครับเอ้ยไม่ใช่ครับผมโทษทีครับดูแล4 เดือน
ดูแลยังไง
ก็คือเวลาที่เครื่องมีปัญหาปุ๊บโทรหาเราครับ
แล้วก็เขาเสียตังค์ไหม
เดี๋ยวเราดูแลให้ ไม่ต้องครับ
ฮะ
ไม่ต้องครับ
4 เดือนนี่ดูแลอย่างนี้เหรอ
ก็คือ
มันคือยังไงเอาดีๆเอา
ดูแลเครื่องถ้าเครื่องมีปัญหา
เนี่ยจะเป็นนักรีวิวแล้วเนี่ย
ดูแลเครื่องถ้าเครื่องมีปัญหาพี่บอกเรานะฮะแต่พี่อย่าลืมนะครับดูแลแค่อะไรต่างๆถ้าคอยไม่ดูแลนะครับใช่ไหม
เอาดิเอาพี่ขายเอา
<laughs> เรา ก็คือ
อยู่มากี่ปีแล้วนะอยู่กี่ปีแล้ว
ดู 1 ปี
<coughs> เอาดีๆ
2 ปี
เอา
<laughs> ก็คือ
พี่ ดูแลยังไงเอา
ดูแลเครื่อง นะครับก็คือเว
สองหน้าดีกว่าไม่สองเครื่องแล้ว
ลาใช้งานนะครับเวลาใช้งานเครื่องสตาร์ทไม่ติดหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าตุ่มแยกแตก คันเร่งเสียหัวเกียร์มีปัญหาพี่บอกเรานะฮะเดี๋ยวเราเคลมให้
โอ้เคมหัวเกียร์ด้วย
คืออยู่ในช่วงประกัน นะฮะช่วงประกันก็คือถ้ามันมีปัญหาก็อาจจะมีค่าบริการ บ้างอะไรบ้างแต่ถ้าพูดถึงว่า ถ้า ยังไงนะบอส
ผมว่าจบเหอะ
ครับผม
เชื่อผมเถอะ
โอเคครับ
เอานะ เอาตามที่พี่เขาว่านะพี่น้องนะ 3,800 รวมส่งสวัสดีครับ